สวัสดีครับ จากการนำเสนอนิยายเรื่องเมืองผีดิบมาจนจบ ต่อจากเรื่องนี้ก็มาถึงเมืองเทวดา ซึ่งมีนักการเมืองผู้หนึ่งได้เข้ามาช่วยแก้ปัญหา สังคมเมืองผีดิบให้เป็นเมืองเทวดา คือทำให้ผู้คนระดับล่างได้มีรายได้และมีความสุขมากขึ้น ส่วนจะแก้อย่างไร ประสบผลสำเร็จมากน้อยแค่ไหน ก็ลองรับฟังกันดูนะครับ และตอนนี้เป็นตอนที่13ซึ่งมีชื่อตอนว่า คืนที่ผีกัดผี ขอตัดภาพมาที่บ้านของอดีตกำนันพร้อมรักไทย มีเสียงประหลาดดังขึ้นแครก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  เป็นเสียงประสานที่ดังขึ้น7 หรือ 8 เสียง ก่อนจะมีเงามืดมาบดบังแสงจันทร์ ที่ลอยดวงอยู่ค่อนฟ้าในเวลา 4:20 น.และมันโฉบลงมาใกล้หลังคาบ้านราวกับมองเห็นในความมืด ในความสลัวเลือน ว่าบนระเบียงมีคนนั่งอยู่ และเงาดำมืดของสัตว์จำพวกหนูมีปีก ตัวโตขนาดลิงตัวใหญ่ตัวแรก ก็โฉบลงมาใกล้ๆหมอยงยุทธ แต่เมื่อหมอยงยุทธ กระดกกระบอกปืนขึ้นส่อง แม้ว่าในสายตาของทุกคนที่นั่งกันอยู่ จะมองไม่เห็นสิ่งใด ทั้งรูปหรือเสียงที่จะออกมาจากกระบอกปืนสีเงิน แต่ถ้าว่าไอ้ค้างคาวผีตัวใหญ่ซึ่งเป็นหัวหน้าร้องขึ้นสุดเสียงคว้าคว้าคว้า เหมือนสัตว์ได้รับความเจ็บปวด และยังผลให้มันรีบบินปละหนีพร้อมกันนั้น บริวารอีก 8-9 ตัวของมันก็บินหนีไปด้วย ผมเดาว่าคราวนี้มันรู้แล้วครับ ว่าเรามีสิ่งที่จะจัดการกับมัน ผมหวังว่ามันคงจะไม่มาอีกหมอยงยุทธพูด แต่ว่า ถ้าพี่หมอกลับไปแล้วพวกมันย้อนกลับมาหาอีกแล้วครับพวกเราจะทำยังไง พงเทพพูด อ๋อไม่เป็นไรครับ ผมจะมอบปืนกระบอกนี้ไว้กับคุณพงเทพ เพราะเรายังมีปืนนี้อยู่ที่หมอแครี่อีกหนึ่งกระบอกและที่ในรถอีกสอง แล้วพี่หมอไม่เอาคืนหรือครับ พรุ่งนี้พี่ค่อยมาเอาคืนก็ได้ หลังจากพี่มาติดตั้งจานรับสัญญาณดาวเทียมให้กับน้ากำนันแล้ว จานรับสัญญาณดาวเทียม จานรับสัญญาณที่จ้อยมันเล่าว่าสามารถใช้เป็นทั้งเครื่องรับจากดาวเทียม และส่งคลื่นขึ้นสู่ดาวเทียมได้นั่นหรือครับ ใช่ ปกติจานรับสัญญาณดาวเทียมใช้รับคลื่นโทรทัศน์ โทรศัพท์และคลื่น และคลื่นเครื่องส่งคลื่นแม่เหล็ก ได้แต่เพียงอย่างเดียว แต่จานนี้มีพิเศษที่สามารถส่งคลื่นออกไปรอบๆ ทำให้สามารถป้องกันภูตผีปีศาจและพวกวิญญาณต่างๆได้ด้วย เพราะวิญญาณก็คือคลื่นหรือพลังงานไฟฟ้าชนิดหนึ่งหมอยงยุทธอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ แต่หลังจากนั่งคุยกันอยู่ที่นอกจานอีกราว30 นาทีต่อมา โดยยังไม่เปิดไฟในบ้าน อดีตผู้ใหญ่เพชรก็พูดขึ้นว่า มันหงายเงียบไปนานขนาดนี้แสดงว่ามันไม่มาอีกแล้ว งั้นเรากลับกันเถอะ หรือยังไงครับคุณหมอ กลับก็กลับครับ อากำนันจะได้พักผ่อนหมอยงยุทธตอบ งั้นผมขอขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ ที่มาส่งโดยเฉพาะคุณหมอที่มาทำให้พวกเราอุ่นใจ อดีตกำนันพูดและลุกยืนเพื่อเป็นการส่งทุกๆคน จ้อยจึงเดินลงบันไดมาก่อนส่วนหมอแครี่ยกมือไหว้ลานางระเบียบภรรยาเจ้าของบ้าน แล้วไหว้ลาอดีตกำนัน หมอยงยุทธยกมือไหว้ลาบ้าง แล้วทุกๆคนก็เดินลงบันไดนอกจาน มาขึ้นรถของแต่ละคน ก่อนก้าวขึ้นนั่งหน้ารถในที่คนขับ หมอยงยุทธยังหันไปพูดกับคนบนเรือนว่า แล้วพรุ่งนี้ประมาณ9 โมงเช้าผมจะส่ง ผมจะเอาจานรับสัญญาณดาวเทียมมาติดตั้งให้นะครับ จากนั้นรถยนต์ทั้งสองคันก็ขับตามกันออกมาจากลานบ้าน ขอตัดภาพไปที่สวนของนายนิโรธนิรามัยที่อำเภอพะโต๊ะ ขณะที่อดีตนายอำเภอเกียรติศักดิ์นำอดีตปลัดบุญยฤทธิ์และจิราพัฒน์ ไปเดินชมสวน มีเสียงร้องทักว่าอ้าวโยมนายอำเภอย้อนกลับมาอีกเหรอ แล้วนั่นไปพาใครมาด้วยล่ะ เสียงพระรูปหนึ่งถามออกมาจากในกระท่อม และเจ้าของเสียงก็ออกมายืนที่หน้าประตูห้อง ท่านพงเผา อดีตปลัดบุญยฤทธิ์ร้องขึ้น หลวงพี่พงเผาจิรพัฒน์ร้องขึ้นตามมา โยมปลัดโยมน้องจิรพัฒน์โอ้นี่มาได้ไง มาใต้ตั้งแต่เมื่อไรพระพงเผาทักทายผู้เป็นแต่เหมือนญาติผู้น้อง เพราะทั้งสองตระกูลคือโยมพ่อของพระพงเผากับครอบครัวของครูจิราพัฒน์ ต่างรักใคร่นับถือกันเหมือนคนในครอบครัวเดียวกัน อ้าวมานั่งคุยกันก่อนไม่ได้เห็นกันมา 4-5 ปีแล้วนะกำลังคิดถึงพอดี พระพงเผาทรุดนั่งลงบนพื้นระเบียงหน้าประตูห้อง ส่วนคณะผู้มาเยี่ยมนั่งลงบนพื้นนอกจานที่อยู่ติดกับบันได3 ขั้นโดยหย่อนกายลงนั่งได้เลยเพราะนอกจานสูงจากดินเพียง2 ศอกเศษ และต่างพนมมือยกขึ้นไหว้ ส่วนเด็กชายจอมภพคุกเข่าแล้วก้มลงกราบอย่างน่าเอ็นดูตามประสาเด็กๆสวัสดีจ้าลูกขอให้จำเริญจำเริญนี่คงเป็นลูกชายคนแรกของโยม พระพงเผ่าถามอดีตปลัดอำเภอและอดีตครูในระบบราชการ พลางยื่นมือมาลูบศีรษะเด็กน้อยอย่างเอ็นดูและพึมพำว่า ดูท่าทางฉลาดมากกี่ขวบแล้วล่ะ ใช่ค่ะหลวงพี่ลูกชายของจิเพิ่ง4 ขวบครึ่งแต่ซนราวกับเด็ก6 ขวบ จิราพัฒน์ประนมมือ ตอบพระพงเผ่า ขณะที่เด็กชายจอมภพจ้องมองหลวงลุงไม่วางตาเพราะที่ผ่านมาเคยเข้าไปกราบแต่พระหลวงตาที่วัด ซึ่งพ่อกับแม่เคยพาไปทำบุญ วัน ในวันสำคัญสำคัญทางศาสนาที่เชียงราย เด็กสมัยปัจจุบันซนทั้งนั้นแหละโยมเขากล้าคิดกล้าแสดงออก ไม่เหมือนเด็กรุ่นเราจะทำอะไรมักถูกห้ามไปหมด คนสมัยเราเลยพากันทำอะไรทำตามกันไม่กล้าแตกแถว ถ้าจะลองแตกแถวก็โน่นหลังจากเรียนจบปริญญา อย่างที่หลวงพี่ ปฏิวัติเรื่องการบวชแบบเก่าจนเกือบโดนโยมพ่อตัดพ่อตัดลูกเกือบจะต้องกลับไปบวชอยู่วัดสวนไผ่ แต่ตอนนี้โยมพ่อก็ได้เห็นแจ้งแล้วว่า มีพระผีดิบอยู่ในวัดเท่าไร พูดจบพระพงเผ่าก็หัวเราะร่วน จิราพัฒน์ยิ้มและถามว่า หลวงพี่มาอยู่ที่นี่ได้ไงคะเนี่ย จิไม่นึกเลยว่าจะมาที่นี่แล้วจะได้พบกับหลวงพี่เพราะกำลังอยากพบอยู่มากทีเดียว หลวงพี่มาที่นี่บ่อยแล้วก็มาอยู่ครั้งละนานๆ คุณนิโรธกับหลวงพี่เคยปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดสวนไผ่ด้วยกัน ตอนที่หลวงพี่ทำงานธนาคาร คุณนิโรธเป็นครูสอนในโรงเรียนฝรั่ง พอหลวงพี่มาบวชคุณนิโรธก็ลาออกจากครูมาทำสวนที่นี่ ตอนนี้ก็เลยมาบรรจบพบกันอีกพระพงเผ่าตอบด้วยอาการยิ้มแย้ม หลังจากเกิดเรื่องหลวงพี่เคยไปที่วัดภูเขาอีกไหมครับ จีเป็นห่วงหลวงตาแต้ม เคยไปครั้งหนึ่ง ก็ไปกับโยมนายอำเภอนั่นแหละ คุณนิโรธก็ไปด้วย ช่วยขับรถไปให้หลวงพี่ไปเยี่ยมโยมพ่อแล้วก็เลยไปเยี่ยมหลวงตาแต้ม นี่โยมนายอำเภอคงจะยังไม่ได้เล่าอะไรให้โยมน้องปลัดฟังละสิ พระพงเผ่าหันไปทางอดีตนายอำเภอและยังคงเรียกอดีตนายอำเภอและอดีตปลัดอำเภอว่าโยมนายอำเภอและโยมปลัดอำเภอจนติดปาก วันนั้นเราไปกันแบบหลบๆซ่อนๆ ไม่อยากให้ใครเห็น คุณนิโรธเอารถไปจอดไว้ด้านหลังภูเขาแล้วเดินบุกป่าขึ้นไป อาอุตส่าห์สวมเสื้อมาห่มสวมรองเท้าแตะใช้ผ้าขาวม้าโพกหัวแบบชาวบ้าน อดีตนายอำเภอเล่าด้วยเสียงกลัวหัวเราะ แล้วมีใครจำได้หรือว่ามีใครทักทายอาเกียรติกับหลวงพี่บ้างหรือเปล่าครับ อดีตปลัดบุญยฤทธิ์ถาม ก็ไม่ได้ต้องการจะไปเจอให้เจอใคร ที่เจอมีแต่คุณครูประภาส ครูเกษียณอายุราชการที่อยู่หัวมุมตลาดหลังสถานีรถไฟ เราไปหยุดเยี่ยมแกนิดหนึ่งเพราะแกเคยร่วมต่อสู้กับกระบวนการผีดิบร่วมกับเรามาด้วยกัน นอกนั้นก็มีชาวบ้านแถวนั้นอีกไม่ถึง10 คน ที่พอรู้ข่าวก็มาหาเรา พอดีเราไปถึงในช่วงที่พระในวัดภูเขาถูกนิมนต์ไปฉันอาหารที่บ้านนายแสง คุณครูประภาสเล่าว่าเขาพากันทำบุญเลี้ยงฉลองในโอกาสที่สสของกระบวนการผีดิบได้รับการเลือกตั้งในหลายจังหวัดสมาชิกของเขาเลยพากันไปร่วมงาน คนในตลาดที่ยังเป็นพวกเดียวกับเรามาขอให้เราไปสู้กับกระบวนการผีดิบอีกรอบ แต่อาบอกว่าพวกเราไม่มีกำลังพอขอหยุดพักก่อน หลวงตาแต้มยังแข็งแรงดีอยู่ไหมครับ ผมว่ากลับไปจากที่นี่จะไปเยี่ยมท่าน อดีตปลัดบุญยฤทธิ์ถามพระพงเผ่า ก็ยังดูแข็งแรงดีอยู่นะโยมแม้ว่าท่านจะอายุ82แล้ว ท่านคงอยู่ได้อีกหลายปี ตอนนี้โยมพ่อกับอาเพชรคอยนำปิ่นโตไปถวายท่านอยู่เป็นประจำ โดยไปเช้า โดยไปเข้าทางด้านหลังภูเขาไม่ผ่านลานวัด แต่ญาติโยมที่เคยอุปถัมภ์ท่านก็ยังอุปถัมภ์ท่านอยู่เหมือนเดิมท่านจึงไม่เดือดร้อน แล้วหลวงพี่คิดว่าจะอยู่ที่นี่อีกนานไหมครับ อดีตปลัดอำเภอ ประนมมือถามพระพงเผ่าอีก เที่ยวนี้สงสัยจะอยู่นานนะโยม เพราะคุณนิโรธขอให้มาอยู่ช่วยสัก1 หรือ 2 พรรษา อีกอย่างพรรษานี้ได้ยินว่าทั้งหลวงพ่อโพธิวงศ์หลวงพ่อพยมหลวงพ่อปัญโยภาสหลวงพ่อกิติยา หลวงพ่อทุกๆรูปที่เคยไปร่วมในการปราบผีดิบครั้งที่แล้ว ก็ถูกนิมนต์มาอยู่จำพรรษาที่นี่ทั้งหมด พระพงเผ่าเล่า โอ้เยี่ยมมากแสดงว่าคุณนิโรธคงมีแผนที่จะทำอะไรที่ดีๆในสวนแกนี้ ในสวนของแกนี่แน่ๆ อดีตปลัดบุญยฤทธิ์รำพึง แกเคยพูดอยากจะทำให้ที่นี่เป็นธุดงคสถาน เป็นแดนอารยะ เป็นพื้นที่ที่ไม่มีอบายมุข จะให้เป็นแหล่งของ ชนชาวอริยะอะไรประมาณนั้น แกมาจับจองที่และซื้อที่ป่าแห่งนี้ไว้ โดยมีความมุ่งหวังและไขว่ขวัญไว้สูงมาก พี่แกจะต้องทำมาให้สำเร็จตามอุดมการณ์ของแกให้ได้ คุณนิโรธนี่เดิมทีแกเป็นใครมาจากไหนนะ จิรพัฒน์ถามพระพงเป่า แกก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อพระโพธิวงศ์เหมือนกับหลวงพี่นี่แหละ เคยไปปฏิบัติธรรมถือศีลกินเจหรือมังสวิรัติอยู่ที่วัดสวนไผ่หรือชุมชนธรรมปรีดา มากับหลวงพี่ เพียงแต่ว่าปีที่หลวงพี่บวช คุณนิโรธยังไม่ได้ลาออกจากครูสอนศิลปะที่โรงเรียนกวรัง แกมาลาออกหลังจากปีที่หลวงพี่บวช และเราแพ้พ่ายพวกกระบวนการผีดิบจนต้องพากันหนีกระเซาะกระเซิงไปคนละทิศคนละทางพระพงเป่าเล่าและหัวเราะ ชาวอริยะ แดนอริยะ อดีตปลัดบุญยฤทธิ์พึมพำคุณนิโรธแกต่อต้านลัทธิบริโภคนิยมแบบตะวันตก คำว่าแดนอารยะหรือความเป็น ชาวอริยะของแกก็คือ การสร้างและรักษาสภาพป่าธรรมชาติไว้ให้ได้อย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้นี่แหละ โดยจะไม่ให้ใครมาเปลี่ยนแปลงเนื้อที่ป่าประมาณ 1,000 ไร่ของแก แม้แต่ไฟฟ้าก็จะไม่ให้เข้ามาในเนื้อที่ของแก แกอยากจะให้เป็นชุมชนไทยแบบสมัยโบราณ ทำบ้านด้วยไม้ไผ่ไม่ใช้อิฐใช้ปูนทำไมจำเป็นจริงๆเช่นการทำห้องน้ำและที่เก็บน้ำเน้นการมีชีวิตแบบเรียบง่ายอาศัยการพึ่งพาธรรมชาติแต่ไม่ทำลายธรรมชาติ ผลิตอาหารและพืชผักสมุนไพรขึ้นใช้เองไม่พึ่งพาชุมชนภายนอกหรืออาจพึ่งบ้างแต่ให้น้อยที่สุด อดีตนายอำเภอเกียรติศักดิ์อธิบายตามที่ท่านเคยได้ฟังมา โอ้ ฟังทั้งที่อาเกียรติและที่หลวงพี่พงเผาพูดผมยิ่งศรัทธาอยากจะรู้จัก แล้วนี่แกอยู่ตรงไหนผมอยากจะไปหา อดีตปลัดอำเภอพูดกับอดีตนายอำเภอ ไม่ต้องลุกเดินไปไหนหรอกโน่นคุณนิโรธแกกำลังเดินมาที่นี่แล้ว อดีตนายอำเภอชี้ไปทางหลังเรือนโรงที่ใช้เป็นที่เป็นกุฏิพระ หรือกระท่อมไม้ไผ่อันปลูกอยู่รายรอบ และเมื่อทุกคนหันไปดูก็เห็นชายหนุ่มร่างสันทัด แต่ดูเข้มแข็งใบหน้ามีเอกลักษณ์แบบคนภาคใต้ คือหน้าผากกว้างคางแหลมผมหยิกหยักศก จมูกเป็นสันไม่แบนราบ ปลายจมูกเชิดคิ้วหนาในตาคมเข้มและเด็ดเดี่ยว และไว้หนวดเคราแบบคนเชื่อมั่นในตนเองสูง แต่งกายในชุดกางเกงชาวเล ผ้าขาวมาคาดพุงสวมเสื้อหม้อห้อม กำลังเดินตรงมายังที่ที่ทุกๆคนนั่งกันอยู่ สวัสดีครับสวัสดีเจริญธรรมทุกๆท่าน มีอะไรที่จะให้ผมได้รับใช้หรือครับ คุณนิโรธยกมือไหว้ กล่าวคำสวัสดีแก่คณะผู้มาเยี่ยม ด้วยเสียงอันดังแต่ฟังนุ่มหูมาแต่ไกล ตามด้วยคำเจริญธรรม ซึ่งเป็นคำที่ใช้ทักทายกันในหมู่กลุ่มชุมชนธรรมปรีดา ซึ่งถือศีลห้าเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิต อดีตปลัดอำเภอและทุกๆคนในคณะ รีบลุกขึ้นยืนหันหน้าไปประนมมือไหว้เจ้าของบ้าน ซึ่งเดินเข้ามา แต่อดีตนายอำเภอไม่ต้องไหว้เจ้าของบ้านอีกเป็นครั้งที่สอง และพูดแนะนำแขกว่า เมื่อเที่ยงอากลับไปบ้าน แล้วไปพบคุณบุญยฤทธิ์อดีตปลัดอำเภอลูกน้องของอา สมัยที่อาเป็นนายอำเภอ มาที่บ้าน คุยกันไปคุยกันมาเขาอยากจะรู้จักคุณนิโรธ อาเลยต้องพามาให้รู้จัก ทั้งสองหนุ่มคือนายนิโรธกับอดีตปลัดอำเภอ จึงต่างไหว้กันอีกรอบ และอดีตนายอำเภอพูดต่อไปว่า ตอนนี้บุญยฤทธิ์เขาไปสร้างสวนลำไย สวนลิ้นจี่อยู่ที่เชียงราย ทุกคนที่มากันนี่นอกจากหลานจอมภพ ต่างเคยผจญภัยกับ พวก มาด้วยกันกับอา ทุกคนไม่กล้าเอ่ยคำว่าผีดิบ เพราะเห็นว่ามีเด็กชายจอมภพอยู่ด้วย แต่ชายหนุ่มผู้นิโรธจากความ ผู้นิโรธจากโลกแสงสีก็เข้าใจ พยักหน้าและยิ้มละไมพูดย้ำคำเดิมว่า ยินดีมากที่สุดเลยครับที่ได้รู้จัก ยินดีต้อนรับทุกๆท่านที่มาที่นี่ และไม่ทราบว่ามีอะไรที่จะให้ผมได้รับใช้ได้บ้าง พวกเราคงไม่มาเพื่อที่จะให้คุณนิโรธรับใช้หรือมารบกวนอะไรมากหรอก อดีตปลัดปุญญฤทธิ์พูดอย่างเกรงใจแล้วว่า นอกจากขอมาเยี่ยมมาดูสวนธรรมชาติเท่านั้น กับอยากมาทราบข้อมูลว่าคุณมาสร้างสวนไว้แต่ไม่ได้สร้างเพื่อขายพืชผลเหมือนคนอื่นๆเราอยากจะรู้ว่าถ้าไม่ปลูกเพื่อขายแล้วคุณกินอยู่หรือดำรงชีพอยู่ได้อย่างไร ก็อยู่แบบวิถีดั้งเดิมไงครับ ในป่านี่ยังพอมีผลไม้จากธรรมชาติให้กินตามฤดูกาล หัวเผือกหัวมันก็มีมาก แต่ที่จริงผมก็ปลูกนะ แต่ปลูกแบบไม้ป่าผสมผสานกับไม้สวน มังคุดทุเรียนลังสาดเงาะยังขึ้นอยู่ในสภาพแบบเดิมๆไม่อ่อนแอและไม่ขี้โรค ไม่ดกแต่ก็ไม่ร้าง มีที่ว่างตรงไหนก็ไปถางหยอดต้นข้าวไว้บ้าง เราเอาแค่พออยู่พอกินครับ แต่ที่เหลือก็อาจจะแจกจ่ายหรือขายบ้าง ที่นี่มีข้าวกล้อง ข้าวไร่พันดอกพะยอมรสชาติดีให้กินครับ แล้วผมจะเอาไปให้ลองรับประทาน ไม่ต้องหรอกครับคุณนิโรธ ที่บ้านอาที่คุณให้ไปยังมีอีกเป็นกระสอบ อดีตนายอำเภอพูด คุณปลัดหนีพวก ไปอยู่ถึงเชียงรายนายนิโรธรำพึง ที่นั่นคงจะไม่มีพวกมัน ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะมีหรือไม่มี อดีตปลัดอำเภอตอบแบ่งรับแบ่งสู้ เพียงแต่ว่าในภาคเหนือ การแสดงตัวของพวกนี้ไม่ชัดเจน อีกอย่างผมกับครอบครัวก็ไปอยู่ในชนบทใกล้กับที่พวกชาวเขาชาวดอยเขาอยู่ ที่ในตัวเมืองอาจมีพวกแนวร่วมของพวกมันอยู่บ้างแต่ก็ไม่ชัดเจนแล้วก็รุนแรงเท่ากับที่นี่ อ้าวแล้วกันขอโทษทีนายนิโรธหัวเราะ นี่ผมจะชวนแขกยืนคุยกันอยู่ตรงนี้จนขาแข็งไม่ต้องนั่งเสียแล้วสิ แล้วนายนิโรธ มองไปที่นอกจานกุฏิพระ เห็นว่าคับแคบถ้าจะนั่งคุยกันให้สบายจึงพูดขึ้นกับพระพงเผาว่า กระผมขอกราบนมัสการ ขอโทษท่านนะครับ ที่จะต้องแย่งแขกของท่านไปนั่งกันที่ใต้โคนไม้โน่นเพราะว่าที่กุฏิมันคับแคบ ถามสบายได้เลยโยมประเดี๋ยวอาตมาก็จะขอไปร่วมวงสนทนาที่นั่นด้วย นายนิโรธจึงเดินนำแขกไปนั่งลงบนตอไม้ที่ตัดแต่งผิวด้านบนไว้เรียบ และถูกนำมาวางไว้ที่โคนไม้ห่างกระท่อมหรือกุฏิพระ อดีตปลัดอำเภอกับอดีตนายอำเภอ จึงแยกไปนั่งกับเจ้าของบ้าน ส่วนจิรพัฒน์ชัดอ่อนและเด็กชายจอมภพ ยังนั่งอยู่ที่นอกจานกุฏิของพระพงเผา เพื่อไถ่ถามทุกสุขกันแบบพี่น้อง ที่นานๆจะได้มาเจอกันแต่ก็ได้ยินที่คนทั้งสามที่โคนไม้คุยกัน นายนิโรธถอนใจก่อนจะพูดว่า เฮ้อ ภาคใต้ตอนนี้ดูท่าจะแย่นะครับ แย่ยังไงหรือครับอดีตปลัดบุญยฤทธิ์ถาม ก็ผีดิบต้นแบบสองตนที่หลุดลงไปทางใต้ตอนนี้กำลังไปแพร่เชื้ออยู่ใน3จังหวัดชายแดนใต้นะครับ อ้าว ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ก็แบบว่าใน3จังหวัดชายแดนใต้ คนนับถือศาสนาอื่นค่อนข้างมาก มันจึงแพร่เชื้อง่าย ที่สำคัญผมทราบมาว่าพระสงฆ์ในพุทธศาสนาที่ปฏิบัติย่อยอน คือเป้าหมายของพวกมัน โอ้น่าเป็นห่วงจริงๆอดีตนายอำเภอรำพึงก่อนถามแล้วคุณนิโรธรู้ได้ยังไง มีเพื่อนที่เคยเรียนศิลปะที่ม.ศิลปากรด้วยกันคนหนึ่งแจ้งมาครับ ถ้าอย่างนั้นก็คงไม่มีใครสามารถที่จะปราบได้ เพราะลงว่าคนต่างศาสนาเป็นผีดิบ พระเราแม้จะดีขนาดไหนก็ทำอะไรไม่ได้ ด้วยว่าเขาคงไม่ยอมรับให้เราไปปราบ จึงคงต้องปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติอดีตปลัดอำเภอแสดงความหนักใจ ครับ สำหรับตอนนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้อีกครั้งนะครับ ถ้าชอบก็โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ใน YouTube พันธ์ ชุมพรหรือ Facebook ไพบูลย์พันเมืองนะครับขอบคุณครับ